ปลาอะไรอะ ปลาตะเพียน ไซส์กำลังกินเลย โอ้ย ฝน
มา
เอ้า แล้วกระชังอยู่ไหนนี่
ยังไม่ได้เอาออกเลย
ตัวเล็ก กระชังยังไม่ได้ลงน้ำ โอ้ ทำไมกินดีจังอะ ทำไมกินดีจังอะ โอ้ ผมไม่มาไม่กินเลยนะ
ยูทูบเบอร์มาแล้วก็กินโชว์ซะหน่อย
เออ
ผมไม่จับนะ เดี๋ยวได้ตัวใหญ่เราค่อยจับ
ได้กี่ตัวละ กี่ตัวละ
ก็ได้อยู่ พอกินแล้วมั้ง
โอ้ โลแล้ว โลกว่าแล้ว 2 โลแล้วมั้ง
ก็น่าจะได้โล เกือบ 2 โลนี่แหละ
เกือบ 2 โลแล้วนะ
ยูทูบเบอร์มาทีไรกินทีอะ
โอ้ อย่างนี้ต้องมาเฝ้าทุกวันแล้ว <laughs>
ตัว
เล็กกินแรง เอา นั่นกลับเหรอ โอ้ เขาเพิ่งมาลง โอ้ มาจากที่นู่นเหมือนกัน อ๋อ
ลงหรือยังอะวันนั้นน่ะ
ฮะ
วันนั้นที่ผมมากินเหล้าลงยัง
เอ๊ะ ลงไปนานแล้ว
ลงไปนานแล้ว
ลงไปนานแล้ว ประเดิมยังเนี่ย
ฮะ โอ้ย ยังไหน
ได้โชคได้หมานหรือยัง
ยังเลย
โอ้ย เดี๋ยวได้ เดี๋ยวผมมาแล้ว เดี๋ยวได้
เพราะว่าแมงปอมาก่ออะ ดวงไม่ค่อยดี
โอ้ย ไม่เกี่ยว
ไม่ครับ เหยื่อไม่ดีเท่าพี่เขยเขาอะ
เหยื่อไม่ดี
เหมือนกัน เดี๋ยวก็กิน
เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็กิน ตัวไกลต้องให้วิ่งตามเนี่ย กินดีจัง วันนี้ของเรามีแค่ตอดอย่างเดียว ตอดแล้วไม่โดน ปลาอะไรอะ
ปลาตะเพียนไม่รู้อยู่เฉยๆ แม่งกินไปทั่วนี่ โอ้ ตักก็ตักเถอะ เดี๋ยวเจ้าของร้องไห้
โอ้
เฮ้ย
ตัก โอ้ย บอกให้ตัด ตัดไม่ตัด เอ้า
อุตส่าห์จะตักให้นะ
เออ ไม่ตักก็บ่น ตักก็ยกอีก
ก็เลยยกมา
มาเกะอีก ปลาตะเพียนเลย ก็เลยต่อ เซ็งจุกก็
แล้วปลานิลกี่ตัวครับนี่
ปลานิลสองตัว
สองตัว ตัวใหญ่ไหม
ตัวประมาณ 7-8 ขีดมั้ง
เดี๋ยวผมยกดูหน่อยเด้อ
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าไปยก
ฮะ
กระชังเขาเก่าก็เดี๋ยวปลา
โอ้ โอ้
เก่า
โอ้ ต่อ
เออ ดูของไอ้นะ
เอาอยู่แค่นี้แหละ
ระวังนะ เดี๋ยวแตกแล้วหนีหมดให้อยู่ทุกคน ไม่กระชังตรงตีน โอ้ กระชังตัวตัว
โอ้ย จริงๆ นะเนี่ย มันจะหลุดนะเนี่ย
ไม่หลุดหรอก
เดี๋ยวแตกจริงนะ
เอาไว้ยังไง
เดี๋ยวจะทำ ร้อนเกิน เดี๋ยวมันตายหมด
น่าจะเอามาไว้เยอะๆ หน่อย อันไอ้ใบไม้
เมื่อกี้เอาให้ไอ้ตาอุ๊ด
ครึ่งหนึ่ง
แล้วยังรู้กระเป๋านะ โอ้โห แต่ว่าแกไร้ลูกกระเป๋าบางๆ แก โอ้โห หนาไปหมดเลยเนาะ
กลับแล้วเหรอ
Cov no es pheej yig luaj mus thiaj mus lub twg nkag lawm ces nyuag txiav nkag kiag muab kaus nplaum a. Lawv nyuag txiav me me nkag os. Peb lub mus yuav ua ntau ntse tshaj li os.
ปลานิลนะ โอ้ ตะเพียน โอ้ ตะเพียนตัวใหญ่เลย ไซส์ครึ่งโลอะ โอ้
เป็นไง อยู่ทางนี้กินดีนะ ยูทูบเบอร์นะ
<laughs> ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง
ทางนี้นี่กินดี
เออ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวก็หลุด
ไม่เป็นไร ขนาดนี้ละเอียดนะ
Koj pom leej twg nuv noj tam sim no? Hais mus cas koj tsis
โอ้ เจ้าของไม่อยู่ กินเลยปลา <laughs> ตะเพียนอีกแล้ว แต่ดีมันไซส์ใหญ่นะ <laughs> กำลังไข่เลยตัวนี้
หลบก่อน หลบก่อน หลบ ขอบคุณครับ
เอากระชังยังไม่ได้ลง ใช่ไหม
ลงครั้งแรก
<laughs> อย่างน้อยกระชังก็เปียกแหละ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่อยู่
นี่ต้องติดแล้วล่ะ ไม่ได้ปลา
เอา อันนั้นก็หย่อนอีกเว้ย
มันพันกันหรือเปล่า มันเกี่ยวกันหรือเปล่า เหรอ
เอ้า ทำไมคันนี้มันหย่อนหมดแล้วอ่ะ
ก็บอกแล้วไง คันนั้นหย่อนอ่ะ คันไหนจริงอ่ะ
เออ
ทำไมสายหย่อนหมดเลย ไม่ได้สักตัวเลยวะ
ลมพัดก็พัดแล้วพี่กี มันจะได้ไปนะ
ไม่ใช่ลม
เซลเล่น ให้เซลหน่อย
มันกดแล้วมีหอยด้วยนี่หว่า ไอ้เหี้ย หอย
หอยกิน เออ หอยกินจริงๆ ด้วย
แต่ไม่กินปลา
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เข้ามายังยูทูบเบอร์
ฮะ กินแล้ว ไปนั่งกินอยู่กับตาจิต
ตัวใหญ่ไหม
มันเข้าเป็นช่วงเป็นช่วง ปลา ได้จักโล 4-5 โลดิ <laughs> เออ โอ้ ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาตะเพียนอีกแล้ว วันนี้น้องเพียนเข้าเยอะ ปลาตะเพียนเข้าเยอะวันนี้ เมื่อกี้มาจากด้านในก็ปลาตะเพียนล้วนๆ แต่ตัวเขาใหญ่มากเลย ไซส์ครึ่งโล ครึ่งโล ทุกตัว โอ้ ที่เบาะเหมาะเลยเนาะ เหมือนติดเกาะไหม <laughs>
เหมาะ ไม่มีปลา
เหมือนติดเกาะ <laughs> อยู่ในโลกส่วนตัวเลยนะเนี่ย
หน่อเนี่ยพี่ รอบซ้ายรอบขวาเนี่ย
ฮะ อะไร อะไร อะไรจริงๆ ตะเพียน <laughs> ตะเพียนมันดึงครั้งแรกมันดึงแรง ตะเพียนมั้ง
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ มาเลย
โอ้ วันนั้นอะผมได้ตัวใหญ่กว่านี้เยอะอะ ที่กด
หางแดง
ตกใจหมดเลย
ที่มันกดอยู่หน้าหินอะ ผมคิดว่า
นึกว่าเป็นปลานิลแล้ว นึกว่าปลานิลกลับบ้านเลย
ที่มันกดหน้าหินอะ ที่แบบว่าผมคิดว่ากระสูบ ผมคิดว่าไอ้ยี่สกแล้ว ได้
โอ้ ตัวนี้แม่งวิ่งจิ๊บเป๋งเลยว่ะ
ดึงซะน่ากลัว
โอ้
ใช่เลย
นี่ยังไม่ใหญ่นะ
น่ากลัวนะเนี่ย
เอ้ย ตกใจหมด นึกว่าตัวใหญ่ซะแล้ว
ถ้าเป็นยี่สกจะไม่ว่าเลยเนี่ย
เนี่ยพี่ลงน้ำเนี่ย น้ำมันอุ่นอะ น้ำมันร้อนอะ
ดีนะ
เกาะท้องด้วย
ถ้ามันไม่กินสองนี่ไม่แรงขนาดนี้หรอก คันนี้ติดปาก คันนี้ติดเลย โอ้ย กินแรง แรงชิบเป๋งเลยเว้ย น้องยูทูบเบอร์เนาะ
ใช่
ตกใจหมดว่าตัวใหญ่แล้ว
โอ้ ถ้าปลาตัวนี้ลากคันลงไปนี่ฮาฮาเลยอะ ฮากากเลยอะ ไซส์พอได้อยู่
ดึงแต่ละทีเนี่ยตกใจอ่ะ
เอาจริงแล้วมั้งนี่ฝน ทั่วฟ้าแล้วทีนี้ อากาศก็อบอ้าวแล้วทีนี้
เก็บของแล้วมั้งแก
จะเก็บแล้วนะ ปลากำลังจะกิน <laughs> อย่าเพิ่งเก็บ
สามเลย
นิลหรือเปล่า
มาแล้ว มาแล้ว
ปลานิลหรือเปล่า
โอ้ ผมก็ตายอ่ะ โอ้ย ตายแล้ว ขอตายเถอะ ไม่เอา
เออ เออ
นี่ไง ได้ใหม่แล้วหนึ่งตัว สะสมแต้มก่อน
มาแล้ว มาแล้ว ปลานิล
โตเท่าเดียว โต โต บอกตะกี้แต่หายปลานะ เอาสลิงมา แล้วก็เอารำอะผสมน้ำแล้วก็ฉีดใส่ท้องมัน น้ำหนักจะได้ขึ้น
ใช่ไหม
ขายเงี้ยกำไร
กำไรเห็นๆ เลย
เออ กำไรเห็นเนี่ย ถ้าขายเงี้ย โอ้ย ไซส์นี้หายากแล้ว หาไม่กินเถอะ
วันนี้หาไซส์ใหญ่ยากแล้ว
เอาละ เอาละ ไซส์นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วยูทูบเบอร์ ผมไม่กินอย่างเดียวไซส์นี้ Koj tsis nug cov qhauv xwb, koj nug tod nug koj tuaj heev no. Lub caij no noj mas tsis ntawd koj txhob hais caij no noj mas.
Nab tshua los nws kuj noj noj hab ne, ces koj tsis xav tom deb deb koj tsis xav tuaj tom no.
Nab tshua mas xib nab tshua, nws mas ua qhov mus xib xa tod no.
โอ้ ปลานิลใหญ่อะนี่
Koj nws tsis thab nam koj sab na.
นิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ <laughs> ใหญ่ไม่ใหญ่ ใหญ่ไว้ก่อนละ
เออ ไม่ค่อยซีเรียสไง ให้เล่นก็ได้
เพียน ไซส์ครึ่งโล
ทำไมทำสูตรตะเพียนมาตกทำไมวะ เขาตกกันเหมือนกัน ยกเลย
โอ้ ไม่ครึ่งโล เอ้า มาเป็น เอ้า ฮะ ฮะ
ตัวใหญ่
จริงๆ ว่ะ
โอ้ย ตัวละโล ตัวละโลเลย
กินหัวกลอย กินหัวกลอย พอแล้ว ไม่ต้องอะไรเยอะ เขาทำมาให้แล้ว มีหน้าที่ผสมน้ำตกเลย
ได้ตะเพียนเป็นส่วนใหญ่อะ อันนี้
ไม่เอาพี่ พี่ นี่ที่ตัวเยอะๆ เนี่ย น้องๆ นี่ที่ตัวเยอะๆ เต้าอะ Puas tas, puas tas thaum pib kev tuaj ces nws twb yuav yawm. Nws ผสม kuv tsis nyob, nws ผสม tsis เข้าสูตร
ตัดทำไมอะ
ตัดพอดีผมไม่มีกระชังใส่
โอ้ หมายไว้
เดี๋ยวตัวใหญ่เนี่ยของผมนั่นแหละ
ของผม ของผม ตัวนี้ของผม
ก็เลยบอกให้สามหมายไว้ ไม่หมายเลยตัวใหญ่เนี่ยของผมเนี่ย
ตัวนี้ก็ของผม ตัวนี้ก็ของผมอะ
สรุปว่าของผมหมดเลยใช่ไหม ของผมหมดเลย อ้าว เข้ากันเป็นฝูงแล้วเนี่ย
พี่ก็ให้ปุ๋ยตะเพียนก็เลยทิ้งกันตะเพียนนี่
โอ้ อันนี้หางแดง
ไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่ตะเพียน
อันนี้
กะมังเหรอ ปลาอะไรนะกะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย หางแดงเหรอ
มันมีชื่ออันนี้อะ ชื่อจริงมันอะ
เขาเรียกปลาอะไรครับ
มันชื่อไม่ได้
เปิดดู เปิดดู Google
น้องชายเปล่า เขาเก็บตกใต้เยอะบ่อยอะ เฮ้ย แต่กาตัวนี้อร่อยนะกา
ฮะ
ตัวนี้อร่อยนะ
ใช่ เนื้อดี
เออ เนื้อแน่นมากนะกา
เนื้อดี โอ้ย
เอา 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 เอาอีกแล้ว เอา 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 เอา
ของตัวเองจำไม่ได้
เอา
อยู่เอา
ใช่หรือเปล่าวะ
ใช่
ไม่ใช่ แมงปอวิ่งผ่านเลย
คันโค้งแล้วแต่ทำไมไม่ติดวะพี่
เรียกกันนอน นอนเราแรงนะ มันคัน กดคันโค้งแล้ว ไม่ได้บอกเนี่ย กูไปนั่งเฝ้าแล้วเนี่ย รอมันถึงก่อน
ปล่อยก็กินพี่ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ซื้อมาตกเลย
ถูกต้องก็แค่นั้น
ไม่ยากหรอก
มีต่อพี่อาจารย์ ฮะ มีต่อพี่เอา
เอาไหม เอาอีกไหม เอา
ตะเพียนน้อยแล้วพี่
ตะเพียน อ้าว ดึงหนักเลยครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ นี่สไตล์ปลานิล
ปลานิล ปลานิลไซโบ้หรือเปล่า มันกินค่อยนะ มันกินไม่แรง โอ้ โบ้ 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 โบ้
เอาตัวเดียวนะ
โบ้ ไม่โบ้ก็เกาะข้าง ตะเพียนเลย
โอ้ ปลานิลนี่หว่า ใช่ไหม
ปลานิล โอ้ย แต่ดึงสู้มือดีจัง แว้น แว้น แว้น
เอาแล้ว ปลาเริ่ม
เอาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เราจะมันอยู่สองคนไม่ได้นะ เขามันด้วยนะ
ใช่
ถูกต้อง มาแล้วต้องให้คนอื่นมันด้วยนะ
ต้องแบ่งเหยื่อให้คนอื่นบ้าง
อ้วนจริงๆ ว่ะ อ้วนจริง
ๆ มันกินอิ่มแล้วนะ
ใช่ ถ้ามันกินอย่างเงี้ยปลานิลเนาะ ปลานิลเนาะ
ปลานิล
แต่ถ้ามันดึงแรงเนี่ยเป็นตะเพียนหางแดง
โอ้ ตะเพียน ดึงคันแทบหักอะ <laughs> ตะเพียน อยู่ไหม โอ้ ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ โยนลงไปเมื่อกี้
นี่ลืมดู น่าจะใช่
ตัวเท่ากันเลย
ตัวเท่ากันเลยจริงๆ
มันแดดร่มแล้วมันกิน
เอาปลา ปลาหรือฝน ฝนลงเหรอ ปลาอย่างน้อยปลานิลเนอะนะ สุดตะเพียน
ถุงละ 49 บาท ไม่ต้องอะไรเยอะ ผสมน้ำตกได้เลย
ขายของให้เลยใช่ไหม ขายของให้เลยใช่ไหม